มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำถังหมักไซส์มินิเหมาะสำหรับสไตล์คนขี้เกียจแบบเรากันอีกแล้วนะคะ วิธีนี้คือไม่ต้องเคลื่อนย้ายค่ะ ลงดินปุ๊บก็หมักได้เลย จบครบในขั้นตอนเดียวนะคะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราหาขวดพลาสติกที่เราไม่ใช้ก่อนนะคะ แล้วมาทำการเจาะรูค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือขวดของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราจะนำมาทำถังหมักกัน เสร็จแล้วก็ให้เราทำการตัดตูดขวดออกนะคะ เพื่อง่ายต่อการใส่เศษอาหารนั่นเองค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่จบเท่านี้นะถังให้น้ำก็คือแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เจาะรู 1 รูนะคะ เจาะได้รูประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราเจาะขุดหลุมก่อน ขุดหลุมเพื่อที่จะใส่เจ้าตัวนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องลึกมากเนาะ เราก็เอาอันนี้วางลงไปเลย แล้วก็กบค่ะ ถังปุ๋ยอันที่สองนะคะ เราไม่ใช้นะ เราเปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะ ถังปุ๋ยเราจะฝังให้เสมอเนี่ยได้ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วแต่ว่ามันจะลึกได้แค่ไหนนะคะ แต่พยายามใส่ไปให้เยอะได้ยิ่งดีค่ะ เพื่อที่ พอเขากบลงไปในดินแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ภายในดินจะได้ช่วยในการย่อยอาหารที่เราใส่ลงไปในนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ เป็นเศษอาหารที่ เราเหลือจากในครัวนะคะ เราก็จะมาทำการใส่ลงไปในนี้กันเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่จนล้นออกมาในนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันขุดได้แค่นี้นะ เราก็จะใส่ปุ๋ยให้เสมอแค่นี้ก็พอค่ะ ใส่พูดผิดสิใส่เศษอาหารนะคะ ใส่ปนๆกันไปเนาะ เขาจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ เปลือกไข่ก็บี้หน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ หาถ้วยแตกๆหรือพลาสติกที่เราไม่ใช้อย่างเงี้ยค่ะ มาคลุมไว้นะคะ น้ำนะคะ อันนี้ที่จะใส่น้ำใช่ไหม เราเตรียมมาแล้วค่ะ เราเปิดฝาใส่ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ต้องรีบปิดฝานะ เพราะว่า รูที่เราเจาะมันจะ น้ำมันจะไหลออกมานะคะ อันนี้เป็นแปลงผักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราทำการทดลองไว้ก่อนแล้วนะคะ ซึ่งให้ผลดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ ใบงามใบใหญ่ใบเขียวดีเกินคาดมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะจะให้ดูหัวไชเท้าด้วยหัวไชเท้าแบบเราปลื้มใจนำเสนอนะคะ ถึงหัวมันจะไม่ใหญ่อะแต่ว่า ช่วงก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ ที่มีถังแบบถังหมักแบบนี้ค่ะ มันไม่ค่อยออกหัวนะคะไม่ออกหัวเลยได้กินแต่ใบค่ะอันนี้คือเราปลื้มใจมากนะคะคือถึงแม้จะหัวน้อยก็ ออกหัวแล้วเนาะ งามมากนะคะอันนี้ชุดที่2แล้วนะคะชุดแรกนี่ยังไม่ได้แบบนี้นะคะแต่ชุดแรกเราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะก็เลยไม่ได้มีรูปเปรียบเทียบนะแต่ว่า ช่วงการออกดอกออกช่อออกฝักเนี้ยมันจะต่างกันมากนะคะดูจากใบ ลักษณะใบมาค่ะเดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยหมักมาใส่กัน เมื่อกี้พูดผิดนะคะที่บอกว่า เอาปุ๋ยหมักไว้ใส่เนาะ ผิดค่ะเป็น เศษอาหารนะคะอันนี้เป็น น้ำหมักไล่แมลงที่เราแบบเป็นเศษของมันแล้วนะที่เรา กองเอากากออกแล้วนะคะ แล้วมันเหลือแต่ กากนะคะเราก็จะเอามาทำปุ๋ยหมักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแบ่งเอาไปใส่กระถางอื่นด้วยเนาะ ส่วนอันนี้จะ เป็นเศษอาหารนะคะ ก็เทลงไป ก็คือสูงก็ไม่เป็นไรค่ะจริงๆเราฝังถมดินไปครึ่งนึงแล้วนะคะไอ้ส่วนที่โผล่นี่ก็คือเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายลงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครจะเติมปุ๋ยคอกลงไปเพื่อเร่งการย่อยสลายก็ได้นะคะแต่เราไม่เติมนะเราก็เอาไว้ประมาณนี้แหละเนี่ยค่ะ เราก็เติมไปแบบนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้มันก็จะเป็นเศษอาหารที่ย่อยนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเนี่ยมันก็จะช้าล้างแบบนี้ลงไปเรื่อยนะคะเป็นปุ๋ยแบบปุ๋ยที่เราหมักไปแล้วเนี่ยที่มันย่อยสลายแล้วเนี่ยมันก็จะชะล้างลงไปเรื่อยๆนะคะลงไปสู่พื้นดินด้านล่างเนาะซึ่งตรงนี้มันไม่ได้โดนรากต้นไม้โดยตรงนะคะต้นไม้ก็จะไม่ตายนะแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือใบเขียวใบงามใบใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนอื่นๆที่เหลือกันนะก็มีตรงนี้เห็นไหมคะ แต่ว่าวิธีนี้มีข้อเสียนิดนึงนะคะถ้าใครเลี้ยงสัตว์เนี่ย ไม่แนะนำเนาะ เพราะว่าเขาจะมาคุ้ยเขี่ยนะคะ ลงไปนะคะ ใส่หมดเลยหมักไปเลยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทิ้งที่ไหนเนาะพวกเศษอาหารเศษอะไรพวกนี้ค่ะเราก็มาใส่ที่นี่นะคะกำจัดขยะ อีกทางหนึ่งแถมดินก็ดีด้วยนะคะแถมไม่เน่าเหม็นอีกด้วยค่ะ ค่ะแค่นี้แหละเสร็จแล้วนะคะส่วนอันนี้เป็นถังปล่อยน้ำนะคะเราเจาะรูไว้ข้างใต้ก้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้ดูกันนะจริงๆอันนี้รสชุ่มฉ่ำแล้วคือมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าเรา ทำไว้เผื่อบางทีขี้เกียจหรือว่าเราไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็กรอกไว้ให้เต็มนะคะแล้วก็ให้เขาแบบว่า ซึมลงไปใต้พื้นดินเนาะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าถังนี้จริงๆมันใช้ได้งานได้จริงๆนะคะแต่เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะเพราะเราขี้เกียจกรอกน้ำนั่นเองค่ะ ถังนี้จุได้ประมาณ3 ลิตรนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปให้ดูนะคะ พอหลังจากเติมให้เต็มแล้วเนี่ย ฝาตรงเนี้ย มีประโยชน์นะคะ ถ้าเราไม่เปิดฝาตรงนี้ใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะค่อยๆซึมเนาะที่เราเจาะรูไว้อะแต่ถ้าเราค่อยๆคลายอย่างเงี้ยเห็นไหมคะน้ำก็จะค่อยๆค่อยๆลงไป แต่ถ้าเราเปิดหมดเลยน้ำมันก็จะไหลเร็วขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบอ๋อฉันว่าแบบนี้ไม่ดีนะอะไรเงี้ยก็สามารถเจาะรูไว้วันนี้ก็ได้แต่เราไม่เจาะนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ